เรามา ดูคลิปอันนี้ค่ะ ขอเชิญคลิปจากโปโลหน่อยค่ะดูคลิปกันก่อนนะคะคลิปเป่านกหวีดค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ให้คนแบบนี้มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป คุณกิตติรัตน์ครับ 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 คุณกิตติรัตน์โกหกประชาชนแบบนี้ผมต้องการความโปร่งใส
ไปรปภอยู่ไหน เรียกรปภมา เรียกรปภมา
บ้านเมืองมันแบบนี้อยู่บ้าน
เฮ้ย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 
คุณกิตติรัตน์ครับ
รปภ รปภออกไป
คุณกิตติรัตน์ทำแบบนี้ได้ไง
ถ้าพี่มา นี่สโมสร พอแล้วพอแล้วไม่เอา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  มีเวลามามอบรางวัลไม่มีเวลาไปมอบเงินให้ชาวนาเหรอครับพี่ นัดไม่เอาอย่ามึงอย่านะมึงอย่านะมึงก็อย่าดิอย่านะมึงอย่านะไอ้เหี้ยมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องการผมไม่ต้องการผม
นัดฟังพอแล้วโอเค
คุณกิตติรัตน์
นัด
ลาออกไปสักทีนะครับ
โอเคแล้วโอเคแล้วเฮ้ยโอเคแล้ว
คุณกิตติรัตน์ลาออกไปสักทีนะครับ
ไม่มีนักบอลคนไหนผูกคอตายนะครับพี่โอเคโอเคแล้ว พอแล้ว
นี่หน่อยนี่หน่อย
โอเคแล้วโอเคโอเค แล้วโอเค
ถ้าคุณเป็นคนไทยไม่เอา นัด
คุณกิตติรัตน์ครับลาออกนะครับ คุณกิตติรัตน์ครับ ผมจะไม่ยอมให้พวกนี้มีที่ยืนในสังคมได้อีกต่อไป พวกนั้นก็บอกว่ามึงเป็นใครวะมึงเป็นใครวะเรามาดูซิว่าเขาเป็นใครขอเชิญนัทค่ะสวัสดีค่ะ ขอไมค์ค่ะขอไมค์ค่ะ ธนัท
สวัสดีครับมวลมหาประชาชนครับ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าผมไม่ได้มีพี่ชายผมอยู่ด้วยครับคุณกล้วยครับผม
ทั้งสองคนไปที่โปโลคลับ ตรงอยู่ตรงพระรามสี่นะตรงนี้เองใกล้ๆตรงนี้ค่ะ
คือเราเดินไปได้เหรอครับ
เดินไปได้ตรงนี้เลยค่ะหลังจากที่รู้ว่าคุณกิตติรัตน์มาเตะฟุตบอล
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าคุณกิตติรัตน์จะมาเตะฟุตบอลในวันเสาร์ครับผมไม่เชื่อนะ ผมไม่เชื่อว่าคนที่เป็นต้นเหตุที่ชาวนาต้องผูกคอตายเป็นโหลแล้วเนี่ย10 กว่าคน
ยังมีอารมณ์
ยังมีอารมณ์มาฟุตบอล
กล้วยล่ะครับ นัดแนะกันไปยังไงครับ
คือก็เหมือนกันนะฮะเรารู้น้องนัทก็มาคุยกันกับผม เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคุณมีเวลามามอบถ้วยฟุตบอลเนี่ยทำไมคุณไม่เอาเวลามอบถ้วยฟุตบอลไปมอบเงินให้กับชาวนาบ้าง
ตัดสินใจไปโปโลกันสองคนครับ สองคนเอง
ก็ต้องมีทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ
เอาไป อัดวิดีโออย่างที่พี่น้องได้เห็นกันนี่แหละฮะ
ค่ะ
ครับผม
พอไปถึงปุ๊บเห็นคุณกิติรัตน์ทำอะไรอยู่คะ
คุณกิติรัตน์ก็กำลังจะเตะฟุตบอลครับ
กำลังจะเตะฟุตบอลค่ะขณะที่ชาวนากำลังอดตายนะคะ
กำลังอดตายอยู่นะฮะ
ตอนนี้ก็ตะโกนเรียกคุณกิติรัตน์ครับคุณกิติรัตน์ครับใครออกมาก่อนเป็นกลุ่มแรก
ก็มีเข้าใจว่าเป็นเพื่อนฝูงคนที่ก็ยังรักและชื่นชมคุณกิติรัตน์นะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาปกป้องคุณกิติรัตน์ ก็พูดจาไพเราะมากครับ
หรืออาจจะเป็นคนที่อยากเตะบอลต่อก็ได้นะ
เขาก็พูดจาไพเราะอย่างที่ในคลิปวิดีโอเห็นแล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นพอหลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อย
พอ เห็นท่าแล้วตัวเองเสียเปรียบ ร้องจังเลยครับรปภ.อยู่ไหนรปภ.อยู่ไหนครับ
และรปภ.อยู่ไหนคะ
รปภ.ก็อยู่ตรงนั้นเราเต็มไปหมดเลยครับไม่เข้ามาทำอะไรเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องรู้ไหมครับทำไมรปภ.ไม่ทำ เพราะผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องหรือคนรีบรปภ.รักก็อาจจะผูกคอตายไปแล้วก็ได้เพราะกิติรัตน์ไม่จ่ายเงินชาวนา
ค่ะ แล้วตอนนั้นคุณกิติรัตน์ทำหน้ายังไงคะ
ก็ ผมพูดแทนคุณกิติรัตน์ไม่ได้หรอกนะครับแต่ก็ หวังว่าคงมียางอายละอายขึ้นบ้าง
ค่ะ
เห็นความจริงขึ้นว่าง ว่าสโมสร ระดับไฮโซ มีแต่คนรวยๆ ผมก็เข้าไปเป่าไล่คุณได้เหมือนกันครับคุณกิติรัตน์ครับ
ค่ะ
มันแปลว่าไม่ว่าที่ไหนในประเทศไทยก็ไม่มีที่ให้กับคนโกงอย่างคุณกิติรัตน์แน่นอนอีกต่อไปครับพี่น้อง
โอ้โหปรบมือให้กับนัทกับกล้วยค่ะคนรุ่นใหม่สองคนค่ะตัดสินใจเข้าไปเป่านกหวีดเพื่อแสดงสัญลักษณ์อารยะขัดขืนค่ะบอกว่าคุณกิติรัตน์ออกไปได้แล้วถ้าคุณแก้ปัญหาชาวนาและแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศนี้ไม่ได้ออกไปได้แล้วค่ะนัทจะทำอีกไหมคะ
ผมขอยืนยันครับ ว่าถ้ามาอีกผมกับคุณกล้วยก็ไปอีกครับ
กล้วยกลัวไหมคะ
คือนอกจากจะยืนยันอย่างที่น้องนัทยืนยันแล้วนะครับใครมีเบาะแส คนที่โกงประเทศชาติบอกเราครับเราจะไปเป่านกหวีดใส่เขาให้เขาไม่มีที่ยืนในประเทศนี้อีกไป
ไม่กลัว M79
M79 ไม่ทราบแต่วันนี้ตอนนี้ตำรวจ30คนรออยู่หน้าบ้านผมแล้วฮะออกมา
น่าปรบมือให้กำลังใจนัทกับกล้วยค่ะสองคนรุ่นใหม่กับวันนี้นกหวีดกรีดหัวใจคุณกิติรัตน์ครับขอบคุณมากค่ะนัทกับกล้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ถอนรากถอนโคนระบอบทักษิณครับพี่น้อง
โอ้โห ชอบจริงๆคุณกิติรัตน์ครับคุณกิติรัตน์ครับ